สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับ Cryptotab แอปพลิเคชันขุด บิตคอยน์ นะครับด้วยสมาร์ทโฟนนะครับ วันนี้เรามาดูในส่วนของการถอนเงินนะครับ จากหน้าจอของผมนะฮะ จะมีแรงขุดอยู่ 22,000 นิดๆนะครับ เป็นบวก 140% นะครับ จากคูณ 10 นะครับ เรามาดูในส่วนการถอนเงินนะครับ กด Withdraw BTC ครับ ตรงนี้นะครับ ทางแอปพลิเคชันจะแจ้งเราว่าการถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่ 0.00001 BTC นะครับ ถ้าเราต้องการถอนเงินนะครับ เราจะต้องได้ขั้นต่ำในการขุด บิตคอยน์ นะครับ คือ 0.00001 BTC เราถึงจะถอนเงินได้นะครับสำหรับตรง Payment History นะครับ คือ list รายการนะครับ ในการถอนเงินของเราไปนะครับ จะเห็นได้ว่ามีแถบสีเทานะครับ ขึ้นคำว่า confirm อันนี้คือผมกดถอนเงินไปแล้วนะครับ แล้วก็กดยืนยันการถอนเงินไปแล้วนะครับ เมื่อเราใส่เลขกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วทำการยืนยันอีเมลเรียบร้อย เรามาดูในส่วนนี้มันจะขึ้นคำว่า confirm นะครับ คือยืนยันการถอนเงินนะครับ ตอนนี้เราก็รอการส่งบิตคอยน์จากแอปพลิเคชันนะครับ เข้ามายังกระเป๋าส่วนตัวเรานะครับ ตรงนี้เราจะมาดู detail การถอนนะครับ กดตรง detail ครับ จะเห็นได้ว่าจำนวนนะครับของผมถึงขั้นต่ำนะครับ ผมจะกดถอน และบิตคอยน์กำลังจะส่งมายังกระเป๋าส่วนตัวผมนะครับ ตอนนี้เราแค่รอนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับในการขุดบิตคอยน์นะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาทางลิงก์ LINE แอดมินหรือว่าลิงก์ LINE กลุ่มที่โพสต์ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ